เราคุยกันแล้วเราพูดกันแล้วคนไทยด้วยกันนะครับ แล้วก็
แต่นี่มันไม่ใช่ที่เขาอยู่กันไม่ใช่เหรอ
ก็ออกมาจาก
ใช่ป่ะที่พวกแกนำอยู่
รถนู้นอยู่ไอ้โน่นน่ะลานพระรูปอ่ะ
เออลานพระรูปนี่มันล้นมา
อันนี้มันเจาะเข้าไปไม่ได้ไงเขากั้นอยู่
ไม่ได้ใช่ อันนี้พยายามจะเจาะเข้าไปหาพวก
พวก ที่มันเจาะไปไม่ได้
มันพวกตำรวจมันหลอก ให้เข้ามาฝั่งนี้
ในการรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน ทำอย่างสงบอยู่ด้านหลังนะครับ ที่จะฟังการปราศรัยฟังข้อคิดเห็นทางด้านการเมืองโดยสงบปราศจากอาวุธนะครับพี่น้องครับ แต่หากมีผู้หนึ่งผู้ใดไม่หวังดีต่อการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธ เข้ามาในเขตพื้นที่ของ
สมทบแล้วเตรียมพร้อมข้างหน้านี่ครับ ทางด้านเวทีใหญ่ กำลังวางแผนอยู่ครับ เพื่อจะเปิดทางหนึ่งเลนให้รถวิ่งเข้ามาใกล้ๆครับไม่มีอะไรครับฝั่งนี้ไม่มีอะไรครับ ฝั่งโน้นมีเป็นแสนครับ ฝั่งโน้นมีเป็นแสนครับเขากำลังวางแผนครับเพื่อจะเปิดทางรถวิ่งเข้ามาให้ถึงมัฆวานหนึ่งเลนครับ
ครับตัวพลังประชาชนของเรา นะครับมันมีแต่ต่างว่างพวกไอ้พวกตำรวจผู้พันหนังเยอะๆอยู่บนหนังบนรถครับ มันเข้าไปถึงมันไม่ได้บอกเมื่อกี้ครับถ้าเราพอท่านั้นพันนั้นพันนี้แหละพี่น้องเดินไป ครึ่งเรื่อยๆพี่น้องครับ เดินมาเรื่อยๆเลย เดินมาบีบกันตรงนี้มาเอ๊ะมาพลังของเรานะครับเดินกันมา มันทำไรเราไม่ได้ไม่พี่น้องเอ้ย
ปฏิบัติตามหน้าที่
ตรงนี้นะสร้างคมหลวงบนประนามเองแล้วมันทำลายประชาชน เพราะฉะนั้นพี่น้องเดินข้ามมาเรื่อยๆจะมาเดินพลังของเราพี่น้องครับ ไม่ต้องถอยไปไหนพี่น้องเอ้ย
การเมืองเข้ามาเลี้ยงลูกน้อ
อักตุนเอ้ยเฮ้ยอักตุนเอ้ยเฮ้ย คือพวกมันเป็นตำรวจพวกการุณอย่างนี้นะ พวกดีๆก็ไม่มาเป็นตำรวจ แล้วคนดีใต้ชาวบ้านคนรับจ้างนักการเมืองคนรับจ้างยาเสพติดไม่ใช่คนการุณมีคนการุณด้วย โดนนั่นเองในรอบชาติผมก็ต้องดีเราเป็นของเรา
ฟังเพลงประทับใจมากครับคนอยู่ภาคอีสานครับเพลง น้องก็ขอชอบมากเลยครับ โอ้นะเพลงนี้นะครับถ้าฟังก็ไปเปิดฟังถ้าใครร้องได้มันร้องเลยครับเดี๋ยวจะมีคนเสียงตัง นะครับเพลงตอนนี้นะครับเป็นเพลงพี่น้องบ้าน ของเรานะครับแต่ถ้ามาอยู่กทม
ไม่ได้ยินพี่น้องด้านหลังเนี่ยแบ่งคนไปตามกันขึ้นมาได้ไหมครับเพราะว่า รถขณะนี้ มีปัญหาเรื่องการกระจายเสียงพี่น้อง
จะ ไม่มีความเครียดเท่าไหร่ครับ
พี่น้อง เชิญขึ้นมาข้างหน้าด่วนเลย
ใจ สบาย สบายไหมครับ บอกเมียผมบอกเมียเลยผมมา7 วันนะครับ7 วันเลยนะครับเมียบอกเมียแล้วไป
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้องพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าหรือเปล่าครับ พี่น้องพร้อมจะเดินไปข้างหน้าไหมครับ
เราให้ลูกฟังว่ามัน
ถ้าพร้อมแล้วพี่น้องที่อยู่ด้านหลังขยับขึ้นมาเลยครับพี่น้องครับ
ทำให้ชีวิตเรานะครับ
พี่น้องที่อยู่ข้างหลังขยับมาเลยครับ
ได้ประสบการณ์อย่าง
พี่น้องได้ยินไหมขยับมาเลยครับขยับมาเลย ขยับมาด้านหน้าเลยครับพี่น้องที่เคารพรัก นะครับ แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพี่น้องของเราที่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับเอาหน้ากากปิดจมูกให้จำนวน100,000 ชิ้นนะครับขอขอบคุณไว้ด้วยนะครับ
ไม่หวั่นไหว
นะครับพี่น้องเอ้ย
ไม่หวั่นไหว
ครับขยับมาเลยครับ พี่น้องขยับมาเลยครับ นะครับตอนนี้เราวันนี้รถเครื่องเสียงประชาสัมพันธ์ของเราขัดข้องเล็กน้อยกำลังแก้ไขอยู่ นะครับ ถ้าหากว่าพี่น้องที่อยู่ด้านหลังไม่ได้ยินขอเชิญเดินมาเลยครับพี่น้องครับเดินมาเลยครับ พี่น้องเดินมาเลยครับเดินขึ้นมาเลยครับ
ไม่ได้เราบรรเทาไปครับนะครับ
สู้รบในครั้งนี้เราปราศจากอาวุธนะครับเราไม่มีอาวุธ นะครับ เรามาสองเท้าสองมือนะครับก็ขอเชิญพี่น้องที่อยู่ด้านหลังเดินมาด้านหน้าเลยครับพี่น้องครับเดินมาเลยครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
นะครับพี่น้องเดินมาเลยครับ
ท่านสบายใจก็ทำไปเลยแต่ท่านภูมิใจเหรอครับท่านทำอย่างนี้เพื่อตอบสนองอารมณ์ของท่านที่ผู้กระทำเองนะครับ
นะครับผม ต้องรบกวนพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับพยายามหยุดก่อน นะครับ
นะครับไม่มีประโยชน์
พี่น้อง ตึงกำลังไว้ก่อน รอสัญญาณพี่น้อง ก่อนจะลุย จะให้คนที่รับเรื่องมาสุนทรเท่านั้นจะบัญชาการ ท่านทั้งหลาย ผู้พัน ตำรวจ หยุดใช้เสียงมิเช่นนั้นเราจะควบคุมมวลชนไม่ได้ เหตุเกิดเป็นเพราะท่านจะต้องรับผิดชอบพี่น้องอย่าเพิ่งลงมือจนกว่าสุนทรจะมาจับไมค์แล้วจะบัญชาการพี่น้องมาตึงกำลังไว้ก่อน เราจะต้องปฏิบัติการพร้อมกัน เราจะต้องปฏิบัติการพร้อมกันพี่น้องเติมกำลังไว้ก่อนทางโน้นยังไม่ได้นั่นมาใจเย็นๆหัวหน้ากาดดูแล กาดดูแล เราตกลงกันไปแล้วตามความรับผิดชอบถ้าเราไม่มีระเบียบไม่มีวินัยกาดที่มีปลอกแขนสองชั้นห้ามเฟี้ยง อย่าเพิ่งพี่น้อง อย่าเพิ่ง พี่น้องอย่าเพิ่งเรารอสัญญาณที่เราจะต้องทำงานพร้อมกันอย่าเฟี้ยงอย่ายั่วยุ พี่น้อง เรากำลังทำงานใหญ่เพื่อบ้านเพื่อเมืองอย่าเอาอารมณ์ ใจเย็นๆทำงานเป็นขั้นเป็นตอน เราทำตามกฎหมายเรามีสิทธิ์แต่เราอย่าลงไปปะทะกับประชาชน
จากเบาไปหาหนักนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่ไม่เกี่ยวข้อง
นะครับเราขยับมาดึงกำลังอยู่ด้านหน้าก่อนนะครับขยับมาเรื่อยๆนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ทางแยกสะพานมัฆวานนะครับ
รอหน้าที่ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ
เราพยายามจะเจาะเข้าไปข้างในเพื่อไปที่พระบรมรูปทรงม้า
เราจะดูรถเป็นหลักนะครับ รถเคลื่อนเมื่อไหร่
เราพยายามแต่เช้าครับแต่ว่ายังไม่สำเร็จ
นะครับพี่น้องประชาชนที่อยู่ทางด้านหลังนะครับ
จำนวนคนเพิ่มมาเรื่อยๆนะครับ
ขยับเดินมาทางด้านหน้าเลยนะครับขยับมาเลย
จำนวนผู้มาชุมนุมก็มากขึ้นมากขึ้น
ขยับมาเลย พี่น้องสู้ไหมครับพี่น้องครับ พี่น้องสู้ไหม พี่น้องสู้ไหม พี่น้องสู้ไหม
ให้คนเริ่มตั้งเขาแล้วครับ
พี่น้องสู้ขอให้ใจเย็นๆก่อนรอหน้าที่แป๊บหนึ่งนะครับรอแป๊บเดียวครับพี่น้องครับรอแป๊บเดียว
อีก 2 นาทีจะถึง 5 โมงเย็นนะครับ
นะครับรอหน้าที่นะครับอีกแป๊บหนึ่งนะครับรอส่งสัญญาณอยู่ครับพี่น้องขอให้พี่น้องเตรียมกำลังไว้ให้พร้อม นะครับขอให้พี่น้องเตรียมกำลังไว้ให้พร้อมที่จะเดินต่อไปข้างหน้า
วันนี้วันที่ 24 พฤศจิกายน 2555
นะครับขอให้ตรึงกำลังไว้ให้พร้อมนะครับพี่น้องครับรอส่งสัญญาณรอฟังสัญญาณนะครับ
เสาร์
ให้ใช้ กฎหมายเป็นหลักนะครับอย่าใช้อารมณ์นะครับทราบว่าท่านก็เหนื่อยท่านก็เพลียแต่ว่าเราในฐานะเจ้าหน้าที่ผู้รักษาความสงบเรียบร้อยเราจะใช้อารมณ์ไม่ได้ครับเราต้องใช้กฎหมาย
นะครับก็เยือกเย็นเช่นเดียวกันนะครับพี่น้องประชาชนก็ไม่ได้ใช้อารมณ์ใช่ไหมครับพี่น้องครับ
ที่มีความเป็นห่วงนะครับ เราก็จะมีพละกำลังเข้มแข็งนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีสติ
มันเป็นวิดีโอ มันก็เลื่อนไปเรื่อยๆเนี่ย
เลื่อนไปเรื่อยๆก็ถ่ายไปเรื่อยๆ
เราในนามตำรวจนะครับเราก็มีจริยธรรมคุณธรรมที่ดีเพื่อที่จะดูแลพี่น้องประชาชนของเรานะครับพี่น้องประชาชนนั้นเป็นสิ่งที่เราต้องหวงแหนดูแลนะครับ ขวัญกำลังใจของ
จะได้คิดเป็น จะได้คิดเป็นฟังหน่อยสิ ถ้าคุณไม่ฟัง ความคิดของคุณจึงไม่ดี คุณเห็นไหม ประชาชนอยู่เฉยๆ ไม่ได้ล้ำเส้น แต่คุณยั่วยุตลอดเวลา คุณรู้ไหม ประชาชนคนไทยเลือดนักสู้ คุณมาสะกิดต่อมของเขา ให้เขาจำเป็นต้องลุกไป เราต้องพยายามบอกว่าคุณฟังอย่ายั่วยุ คุณอย่ายั่วยุประชาชนทั้งหลาย มาหาว่าเขาจะทำร้ายตำรวจ แล้วเขาก็ห่อใส่คุณเห็นไหม เราต้องเคย คุณ Thanist คอร์รัปชันไม่เคยค่าตัว ไม่เหมือนกับคนตายบางคน จะค่าตัวเป็นขี้ข้า ผมปล่อยให้คุณพูดมายกนี้แล้ว ผมปล่อยให้คุณพูดมาสองยกแล้ว ตอนนี้ผมกำลังจะให้ความรู้ ให้ความรู้กับประชาชนทั้งหลาย ให้ความรู้กับตำรวจทั้งหลาย ว่าเราไม่รู้ เขาผิดมันไม่ถูก เรามันผิด ดูผิดแหละตอนนั้น เราใส่จะต้องมาขัดขวาง เหมือนการเลียนแบบ แต่ว่า
Not you. Not you.